18 บวก โลกสวยไม่เหมาะเชิญ
<laughs> แม่แกะทำไมของอีแชมป์อ่ะ
โอ้โห
อย่ามายุ่ง
เอาคืนเลย
ของกูของกู
แล้วดูแม่ชำแหละออกหมดเลยอ่ะ
ของกูของกู
ออกมาที่อ้วน
ไอ้ดอกกูอวก
ของกูอย่ายุ่ง
แม่ แม่อย่านะแม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเก็บเข้ากล่องให้ดีแล้วกัน
แชมป์เอาให้แม่
ก็รู้แล้วก็เอาให้เลยเก็บเข้ากล่อง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวเก็บให้
โหเหี้ยเอ้ย
พังหมดแล้วแม่แม่
ทำไมแม่เป็นคนแบบเนี้ย
แม่มันเก็บแล้วมันก็จะเอาคืนมันไม่ให้แม่แม่จะทำยังไง
กูร้องไห้เลย
กูร้องไห้เลย
ฉันบอกฉันเก็บให้
แม่ต้องจัดการมันนะ
นุกมึงอย่ามาเสี่ยมไอ้ส้นตีน
แม่
มึงด่าลูกกูถึงขนาดนี้
แม่แค่แม่ไม่ได้ตุ๊กตาแม่เรียกมันโลก
ลูกกู
โอ้โห
แม่ดูมันทำสิทำไมมึงไม่รักแม่วะแชมป์
ลำเอียง กูรักแต่เรื่องแบบนี้กูให้ไม่ได้กูรักแต่เรื่องแบบนี้กูให้ไม่ได้
ให้ไม่ได้
เอาเงินไหมกู
ให้ไม่ได้
แม่
21,000
โอเคโอเคฉันให้ได้ค่ะ แม่นี่น้องเป็น
อุ้ยอุ้ยทำลายแม่มันไม่ให้แม่ก็ต้องทำลายมัน
ไม่ใช่ฉันจะเก็บให้แล้วก็ฉันตั้งโชว์ให้ไงมันของแบบนี้มันเล่นไม่ได้อ่ะ
แม่งอนแล้วอ่ะ ดูหน้าคน
มึงจะมาขอเงินกูต่อไปนี้
พูดใหม่สิ
ตุ๊กตา
เสียใจด้วย
เอามา
เสียใจนะ แชมป์อย่ายุ่งนะ
อุ้ยแม่ปล่อยแสงค่ะ
แสงเลเซอร์นะ
แม่เอามาแม่
มึงอย่ายุ่งนะ
แม่
มึงอย่าอยู่เลย
แม่ปล่อยแสงน่ารักอ่ะเพื่อนๆน่ารักอ่ะไปแล้วแชมป์พุ่งไป
เป็นไงล่ะเพราะมึงไงเป็นไงล่ะเพราะมึงไง